คนที่เชื่อในเรื่องกรรมนี่ย่อมได้เปรียบมากกว่าคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าคนที่เชื่อเรื่องกรรมนี่ย่อมสามารถอดทนรับความทุกข์ยากลำบาก ความผิดหวังความขมขื่นความเคราะห์ร้ายที่เกิดแก่ตัวได้ เพราะว่าถือว่าเป็นกรรมที่ทำมาแต่อดีต ไม่ตีโพยตีพายว่าโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมตัวไม่ได้รับความเป็นธรรมทำดีแล้วไม่ได้ดี คนที่เชื่อในเรื่องกรรมจะเป็นผู้สามารถให้อภัยแก่คนอื่น แล้วก็จะเป็นผู้มีความละอายคือหิริโอตตัปปะ คนที่ประกอบกรรมชั่วทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจในส่วนใหญ่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปไม่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิด คนพวกนี้เกิดมาก็มุ่งแสวงหาทรัพย์สมบัติและความสุขสบายให้แก่ตัว โดยไม่คำนึงว่าทรัพย์สมบัติหรือว่าความสนุกสนานที่ตัวได้มาเนี่ยมันถูกหรือผิด ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนหรือเปล่า มนุษย์เรามีภาวะความเป็นไปต่างๆกันเช่นว่าดีบ้างชั่วบ้างรวยบ้างจนบ้าง บางคนเจริญบางคนเสื่อม ก็เนื่องจากกรรมของตัวเองทั้งสิ้น และกรรมใดที่ทำลงไปจะเป็นกรรมดีกรรมเลวก็ตาม ย่อมจะให้ผลตอบแทนเสมอ